สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ Poyja ชอบพวกเครื่องใช้ขนาดเล็กๆนะคะ คลิปนี้มาดูหม้อหุงข้าวขนาดจิ๋วกันค่ะ หม้ออันนี้ Poyja สั่งมาจากแอป Lazada นะคะ ราคาประมาณ 400 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยว Poyja จะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ หม้ออันนี้เป็นหม้อขนาดเล็กๆค่ะ เหมาะสำหรับหุงข้าวกินคนเดียวหรือว่า2คนนะคะ มาดูที่ตัวหม้อกันค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์น่ารักดีนะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะมีตัวหม้อหุงข้าวอันนี้นะคะ ที่ด้านในก็จะมีหม้อสำหรับหุงใบเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ส่วนตัวฝาอันนี้ก็สามารถถอดออกมาล้างได้ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสายไฟนะคะ อันนี้ตัวปลั๊กจะเป็นหัวปลั๊กแบบจีนค่ะ ต้องใช้ตัวแปลงนะคะ เราจะใช้เป็นตัวแปลงที่มีอยู่แล้วอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องเสียบตัวแปลงเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมา อันนี้จะเป็นทัพพีอันเล็กๆค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นเสริมนะคะ เอาไว้วางบนหม้อหุงข้าวแบบนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นถ้วยสำหรับตวงข้าวสารนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja ทดลองหุงข้าวให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะ เสียบสายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียบแล้วก็จะมีไฟติดขึ้นมานะคะ ที่ด้านในหม้อก็จะมีขีดไว้นะคะ ว่าต้องใส่น้ำที่ขีดไหนนะคะ เราจะใช้เป็นข้าวแบบมีธัญพืชพวกข้าวโพดแบบนี้นะคะ เราจะหุง1ถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้ถึงขีดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็หุงได้เลยนะคะ วิธีหุงก็ง่ายมากๆค่ะ ใส่หม้อลงไปนะคะ ปิดฝา แล้วก็กดลงมาได้เลยค่ะ ทีนี้ก็รอให้ข้าวสุกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 19 นาทีนะคะ ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟก็จะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ ที่กดอันนี้ก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ ทีนี้มาเปิดดูข้าวด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว Poyja ตักออกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ข้าวดูน่ากินมากเลยนะคะ หม้อนี้เหมาะสำหรับหุงกินหนึ่งมื้อกำลังดีค่ะ ใบเล็กน่ารักแถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ Poyja ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ